ผมจะพูดถึงกรณีการบ้านการเมืองกันต่อสักนิดหน่อยไหม
ค่ะ
ต้องพูดถึงคุณวิโรจน์สักหน่อยนะ อ่านข้อความแล้วก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันเนี่ยน้องไบร์ท
คุณวิโรจน์
คือเจ้าตัวเหมือนกับว่า จะพองพักงานที่จะบุกเบิกใหม่ๆจะเหลือเฉพาะงานประจำ
ค่ะ
เพื่อจะรักษาตัวเหรอเหมือนลดงานอ่ะ
คือข้อความที่เขียนนะบอกว่าขออนุญาตพักรักษาตัวสักระยะนะครับประกอบภาพนี้ซึ่งเป็นภาพที่คุณวิโรจน์น่ารักมากยิ้มสดใสเลยเนี่ยนะคะ
อืม อ่า
บอกเนื่องจากผมป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงมาเป็นระยะเวลานาน และมีอาการปวดหลังเรื้อรังมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง
อืม
ประกอบกับการทำงานที่ผ่านมาตั้งแต่งานในสภาชุดที่แล้ว การเลือกตั้งผู้ว่ากทม การดีเบต และการลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้ง 66 การลุยกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันและภารกิจในสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
ผมต้องทำงานภายใต้ทรัพยากรที่มีจำกัดอย่างมาก
ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันต่างๆมากมาย
แรกๆผมก็ไม่รู้ตัวเองหรอกครับ เครียดก็เก็บเจ็บก็ทน แต่ความเครียดมันค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ รู้สึกตัวอีกทีก็รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว และรู้สึกหมดแรง ท้อแท้ เหนื่อยอย่างบอกไม่ถูก
เออ
ทำให้อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ลุกลามรุมเร้าไปหมด ทั้งแน่นหน้าอก ปวดหลังเรื้อรัง นอนไม่หลับ และอื่นๆอีกมากมาย
นั่นก็แปลว่าภาวะทางจิตใจด้วยส่วนหนึ่ง ไปทำให้อาการทางกายเนี่ยมันกำเริบขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องกรณีความเครียด สะสม รู้สึกโดดเดี่ยวหมดแรงท้อแท้เหนื่อยอย่างบอกไม่ถูก และทำให้อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่เดิมก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับแน่นหน้าอกปวดหลังเรื้อรังนอนไม่หลับกลายเป็นภาระของคนรอบข้างไปด้วยอีก
ผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจำเป็นต้องลดงานที่ทำอยู่ พยายามลดการรับรู้เรื่องที่ไม่สบายใจให้น้อยลง
อืม
เพื่อเอาเวลาไปพักรักษาตัวเอง และอาจจะต้องจัดสรรเวลาเพื่อออกกำลังกายร่วมด้วยครับ
อ่า
แล้วก็บอกนะคะว่าแม้ปริมาณงานอาจจะลดลงบ้าง แต่ขอให้สบายใจนะครับ <coughs> ผมจะพยายามชดเชยด้วยคุณภาพของงานที่ดีขึ้น
อืม
ขอบคุณสำหรับทุกๆความห่วงใยที่มีมาให้กับผมนะครับ
อืม
ผมเองก็ไม่อยากไม่สบาย ไม่รู้ว่าไม่สบายได้ยังไง
ครับ
อยากจะหายจากอาการเหล่านี้ วันนี้พรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำไป
อืม
ที่สำคัญคือไม่อยากทำให้ใครต้องรู้สึกไม่สบายใจ และไม่อยากเป็นภาระของใครจริงๆนะครับ
อืม
หลายคนที่เข้ามาพูดคุยให้คำแนะนำผม แล้วอาจจะสงสัยว่าหลังจากพูดคุยกันแล้วผมก็ดีขึ้นแล้วนี่นา ทำไมอยู่ดีๆก็เป็นอะไรขึ้นมาอีก
อืม
คือตอนที่ผมคุยก็ดีขึ้นมาจริงๆครับ แต่พอหลังจากนั้นสักพัก ผมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมเองก็ไม่อยากเป็นแบบนี้เหมือนกัน ผมไม่ได้แกล้งหรือเสแสร้งอะไรจริงๆนะครับ หากที่ผ่านมาผมทำให้ใครต้องรู้สึกไม่สบายใจ ผมต้องขออภัยจริงๆ ผมเองก็รู้สึกเสียใจที่ต้องมาเป็นภาระของใครๆเหมือนกัน
เอ๊ะเป็นภาระของใคร
ผมจะพยายามรักษาตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับ และจะกลับมาทำงานเต็มที่ได้เหมือนเดิมครับ
ด้วยเนื้อหาต้องยอมรับ ว่าทำให้เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้ ได้ไลน์ถามนิดหน่อย คุยโรจน์บอกว่าใช้ร่างกายเปลืองจริงๆ
อืม
ก็จะขอลดงานที่จะไปบุกเบิกใหม่ ให้มันเป็นงานรูทีนเพื่อจะพักร่างกายและก็จิตใจ ก็ไม่อยากจะถามอะไรมากมายท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่อย่างที่ว่านี้นี่แหละขออนุญาตนะคุณวิโรจน์นะก็สั้นๆ ก็บอกว่าเป็นการใช้ร่างกายอย่างเปลืองมาก
อืม
ในช่วงที่ผ่านมา อันนี้สำคัญนะ
ค่ะคงพักผ่อนน้อยด้วย
คือการใช้ร่างกายเนี่ยถ้าใจมันไม่มีปัญหานะ มันก็จะไม่มีปัญหา ยกตัวอย่างพี่เนี่ย ใช้ร่างกายเปลืองมาก
ค่ะแต่ใจไม่มีปัญหา
มันสนุก
ค่ะ
มันเป็นความสนุกที่จะได้มา อ่านข่าว ดูโน่นดูนี่แล้วก็ได้มาพูดจาเหมือนพูดคุยกันในแต่ละวัน
ค่ะ
แล้วก็ทำแบบชนิดที่มันพอดี เย็นนี้ก็จะเป็นเวลาส่วนตัวเล่นกับหมากับแมวอย่างนี้เป็นต้นนี่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ แต่อย่างที่ว่า ตื่นตี 2กว่าตี 3อย่างเงี้ย ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำงาน7 วัน แต่อย่างที่ว่า คือถ้างานนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยมันสนุกสนาน แล้วมันไม่มีเกี่ยวกับอะไรที่จะมาบั่นทอนเนี่ย
อืม
มันก็จะทำได้เต็มที่เลย
ค่ะ
แต่ประเด็นวิโรจน์เนี่ยดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ดูจะเป็นกรณีกดดันเจ้าตัวนะ
เพราะว่าเนี่ยบอกว่าเนี่ยค่ะรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวและรู้สึกหมดแรงท้อแท้
ท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เข้าใจว่า ช่วงหาเสียง วิโรจน์นี่เป็นตัวหลักเลยนะ
ขึ้นเวทีดีเบตอ่ะแล้วก็เดินสายด้วย
ถ้าไม่นับหัวหน้าพรรค
คุณพิธา
แกนนำคนอื่นนะ
ค่ะ
วิโรจน์เนี่ยมากที่สุด
ค่ะ
เดินสายหาเสียงขึ้นเวทีดีเบตหรือไปก้าวไกลเขาจัดเป็นคาราวานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไปแต่ละที่เนี่ย ท่านผู้ชมจะจำได้ว่าการปราศัยของแกเนี่ยมันใส่หมดอ่ะ
อืม
ใส่หมด นึกออกใช่ไหม ใส่เต็มที่ แล้วก็เห็นว่านอนบนรถบนราเลยนะ
อืม
แล้วที่สำคัญจำได้ไหม น้องไบร์ท
ค่ะ
มาออกรายการเราเสร็จพี่ยุทธผมเกือบแล้วเมื่อคืน ขับรถมาเอง
อืม
ขับรถเองไปสมุทรสาคร หรือสมุทรสงคราม
ค่ะ ไปลงพื้นที่อ่ะ
ไปปราศัย
ค่ะ
แล้วขับรถเองต้องจอดนอนปั๊ม
อืม
คือแกก็ขับรถของแกเองนะ
เวลามานี่ก็ขับมาเอง
ใช่บางทีรถติดมาไม่ทันจอดวัด
แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
ก็ยังขับรถเองนะ แต่แกทำงานหนัก ทำงานหนักจริงๆแต่ในมุมนั่นแหละท่านผู้ชมในทางการเมือง อีกฝากฝั่งหนึ่งก็ต่อว่าต่อขานคุณวิโรจน์เลย อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นพอการเมืองมันก็ทำให้ เรื่องราวมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ว่านี่แหละ เอามาเป็นนักวิเคราะห์ข่าวผมว่ามันไม่ได้เขาทำงานของเขาปกติ เพียงแต่เขาลดงานบุกเบิกงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอทำรูทีนก่อน สักเดือนสองเดือนนะตามข่าวนะ
ค่ะ ไปพักผ่อนรักษาตัวก่อนนะคะให้ดีขึ้นก่อน
คือมันมีอะไรนะเกี่ยวกับอะไรนะทับเส้นประสาทเหรอ อะไร
แกบอกว่าแกปวดหลังอะค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรบอกอาการปวดหลังเรื้อรังค่ะคือเป็นมาระยะนึงแล้วความดันสูงมาเป็นเวลานานซึ่งความดันสูงมันจะอันตรายกับสุขภาพ
ปวดหลัง แล้วความดัน อันตรายขาดยาไม่ได้เลยนะวิโรจน์นะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงอะไรอีกนะ นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ ซึ่งแล้วก็แน่นหน้าอกซึ่งนอนไม่หลับเนี่ยมันทำลายทุกอย่างเลยจริงๆมันทำให้ อารมณ์ด้วยร่างกายด้วยมันแย่ไปหมดค่ะ
อันนี้เปรียบเทียบเรื่องนี้หนึ่งข้อดีของผมคือนอนหลับ
ใช่พี่ยุทธหลับง่าย
ก็ไม่ถึงกับง่ายอ่ะ
นอนตรงไหนก็หลับแต่เมื่อคืนนอนไม่หลับ
ซัดยาเข้าไป หลับหลับตื่นตื่นเลย ไอ้ยาลดน้ำมูกอะไรใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ยาลดน้ำมูกบางทีมันทำให้นอนไม่หลับ
อ่ะ สลับสับเปลี่ยนอ่ะ
คุณวิโรจน์นอนไม่หลับด้วยแน่นหน้าอกด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดความเห็นกัน ใช่ไหม อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็บังดูอยู่นะ นี่ ให้ผมไปอยู่แทนวิโรจน์เรื่องอะไร นี่ประมาณนี้แหละเมื่อวานนี้หลุดไปนะว่าโกอึ่งไข่ ฮะ ไม่หรอกไม่มีหรอกเราทำตรงเนี้ย ยิ่งรู้นะประเภทบอก คือหวังว่าจะกดดันเชิญก้าวไกลอีกแล้ว อย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหมหวังว่าจะกดดันทำให้เกรงยิ่งเชิญ
ไม่หรอกจริงๆเราก็เชิญเพื่อไทยด้วย
ใช่เมื่อวานนี้ผมไปเชิญคุณอุ๊งอิ๊งด้วยตัวเองเลย
ค่ะแต่บางทีท่านติดภารกิจเยอะเป็นรัฐบาล
คุณแพทองธาร คุณอะไรนะสินธุไพรอ่ะ จิราพร
คุณจิรพร
วันก่อนก็จะนัดมาวันจันทร์มาเจอกับสสเท้ง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไปเห็นที่ร้อยเอ็ดไง
เรื่องงบประมาณก็คือไปร้อยเอ็ดกับท่านนายก
ไป 30 บาทรักษาทุกที่
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะเอาใครแต่จริงๆยิ่งนำเสนอมาเดี๋ยวสัมภาษณ์เลย ศิริกัญญาไหม
<laughs> จริงคุณจุลพันธ์เราก็ติดต่อบ่อยค่ะใช่ไหมคะ
เมื่อเช้านี้ก็ติดต่อเมื่อวานนี้ก็ติดต่อก็ปรากฏว่า
ค่ะแต่บางทีท่านไม่ว่างท่านต้องประชุมท่านอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลย คือมันเป็นสิ่งที่อยากจะได้ข้อมูลจากท่าน
ค่ะ
ทำตามสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นเป็นการส่วนตัวเลยไอ้ตรงกฤษฎีกาว่ายังไงเพราะคุณจุลพันธ์พูดถึงอ้างอิง2มาตรา
ค่ะ
53กับ57
ใช่ค่ะ
แต่เลขากฤษฎีกามาเพิ่มอีก3มาตราเลย ล็อกหมดเลยอุ้ย
<laughs> มีมาตรา6มาตรา7มาตรา9เพิ่มมาด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้น วิโรจน์ทะเลาะกับใครทำให้จิตใจอ่อนแรงไม่เกี่ยวมั้งหรือยังไง
ก็จะมีข้อความหนึ่งที่คุณวิโรจน์ประมาณบอกว่าต้องทำงานภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ
คุณพี่สอห้ามเชิญคุณแม่มานะครับ สัมภาษณ์ยากน้อง
คุณแม่
ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นท่านที่สัมภาษณ์ยากนะ เดี๋ยวดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง คือหลายท่านเป็นห่วงคุณวิโรจน์นะ และหลายท่านก็เข้ามาพูดกันตรงๆคือมาซ้ำเติมนี่ก็มี เพราะความเป็นนักการเมือง จริงๆแล้วน้องไบร์ท
ค่ะ
การเมืองเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าท่านเชียร์เขาเห็น ความเข้มข้นทางการเมือง บางที ทำให้เราลืมความเป็นมนุษย์นะ พี่เคยบอกใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่มีใครฝ่ายไหนหรอกที่ ดี 100% มันไม่มีฝ่ายไหนหรอกที่ชั่ว 100% ในโลกนี้มันไม่มี มันอาจจะมีดีมาก มีดีมากดีน้อยในมุมความเห็นของใครใช่ไหม เนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมแสดงความเห็นได้ดุเดือดถึงขนาดนั้นอย่างที่ว่าไปเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยน้องไบร์ท ใช่ไหม ไม่รู้นะ นี่เป็นความคิดความเห็น อภิยุทธ์ไม่กล้าเป็นนักการเมือง 1,000,000% อ๋อ ผมพูดไว้ตั้งแต่สมัย 20 ปีก่อนน้องไบร์ทจำได้ไหม
ค่ะ
เอ้น้องไบร์ทยังไม่เข้ามาพูดเอาไว้เขียนหนังสือด้วย
ค่ะ
ถ้าวันไหนพี่เล่นการเมืองเมื่อไหร่เนี่ย เอาปืนมายิงเลย เพราะแปลว่ากูบ้าไปแล้ว นึกออกใช่ไหมเขียนในหนังสือกรรมกรข่าวด้วย ถ้าวันไหนเล่นการเมือง ขอให้เอาปืนจ้างมือปืนมายิงทิ้งไปเลย ตอนนั้นไม่ใช่สรยุทธ์มันบ้าไปแล้ว ฮะมันชัดไหมหลักฐานมีใครเป็นแฟนกรรมกรข่าวจริงๆไม่เคยคิดเลย ไม่เคยเป็นอันขาดความดีของมนุษย์จะสิ้นสุดทันทีเมื่อเล่นการเมืองน้องไบร์ทรู้ไหม
มีคนเคยพูดไว้แบบนั้นค่ะ
จะถูกขุดขึ้นมาจนคุณจำไม่ได้เลยว่า อะไรว่าเคยมีขนาดนั้นเหรอเรา จริงๆไอ้นี่ยังยืนยันคำเดิมไปเอาหนังสือกรรมกรข่าวมาเลยถ้าตำรวจจับได้บอกพิยุทธ์สั่งเสียเอาไว้
ให้เอาปืนมายิง
เอาปืนมายิงเลยเพราะตอนนั้นไม่ใช่สรยุทธ์มันบ้าไปแล้ว นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
ยังไงนะ ไม่เล่นการเมืองเท่ากับว่า เรื่องของผมคนเดียวไม่เกี่ยวคนอื่น ไม่ ผมคนเดียว ไม่เกี่ยวคนอื่น
เออ <chuckles>
นี่หลายท่านบอกจริงค่ะจำได้ค่ะจริงค่ะจำได้ค่ะเห็นไหม
อืม
พี่เคยเขียนหนังสือไว้ ได้สั่งเอาไว้จริงๆยังไงต่อนะ
อืม
พี่จะบอกให้นี่ไม่เคยพูดกับใครเลยนะ
ค่ะ
สมัยอยู่ The Nation เนี่ย คุณชวนก็เคยชวนพี่ลงการเมืองนะ
อืม
คุณชวนหลีกภัย
ค่ะ
พี่ก็ไม่ได้ลง
ค่ะ
ก็จะตอบตามภาษานี่แหละว่าผมไม่ชอบครับ
ค่ะ
จริงๆซึ่ง มันไม่ได้ย้อนกลับไปตัดสินใจถูกผิดเพราะมันคิดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือ ถ้าลงเมื่อไหร่ส่วนตัวไม่เกี่ยวคนอื่น ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเราไม่คิดว่าเราจะมีจิตอาสาถึงขนาดนั้นต้องไปเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เราไม่คิดว่าเราจะมีความสนุกกับ
กับงานการเมืองเราสนุกงานข่าว
ใช่
ค่ะ
ความสนุกของคนมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
พี่เลือกที่จะมีความบันเทิงกับชีวิตในการที่จะอยู่กับข่าว ไม่ได้อยู่กับการเมืองแต่ชอบที่จะสอดรู้สอดเห็นเรื่องการเมือง นี่เราคุยเรื่องอะไรเนี่ยจะว่าข่าวต่อหรือจะไปไหน ฮะ แล้วก็ได้เห็นการเมืองมาพอสมควรเนี่ย อะไรเนี่ย
นี่เป็นแฟนพี่ยุทธตั้งแต่เนชั่น
อะไร คุณชูวิทย์เป็นยังไงบ้าง คุณชูวิทย์อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ได้ติดต่อกันล่าสุดได้มีโอกาสพูดคุยกันก็สบายดีนะ เป็นการรักษาตัวอยู่ในลักษณะเป็นโรงพยาบาลแบบที่เป็นคล้ายๆรีสอร์ท
อืม
ซึ่งมันจะต้องปรับเรื่องต้องยอมรับว่าการรักษาโรคภัยไข้เจ็บอย่างมะเร็งเนี่ยสภาพจิตใจสำคัญ
ค่ะ
สภาพอากาศด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อม เท่าที่พูดคุยกันล่าสุดก็ยังสวัสดีปีใหม่กันอยู่ แจ้งให้ทราบ